ทุกคนครับในยุคที่บ้านเมืองเราไม่สะอาดผมไปเห็นโฆษณาเรื่องใหม่เรื่องหนึ่งมาครับที่จะชวนทุกคนมาทำให้บ้านเราต้องสะอาดไม่สกปรกรีบดูโฆษณานี้ก่อนโดนลบนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามชมพร้อมกันเลยครับ งงงงใครมา
จอดไม่ได้นะตรงเนี้ย
ไม่
เจมเบ้ ครับ
ไม่ถอดรองเท้าด้วยเป็นไง
กรุณาถอดรองเท้า
นั่นไม่ถอดไม่พอพาดโต๊ะอืม
ผมอยากจะชวนคุณมาร่วมทุจริตโกงเงินโครงการอาหารกลางวันเด็กพิการซ้ำซ้อน
ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยก็คล้ายกับเรื่องจริงในบางประเทศอยู่นะครับแม้ตัวโฆษณาจะไม่ได้พูดถึงใครแต่เชื่อว่าหลายคนคิดเหมือนผมมาดูกันต่อครับ
ถ่ายได้เหรอ
เฮ้ย แอบถ่ายไม่ติด อ๋อ อีมาก อี อีขี้มูก
ดูกล้องวงจรปิดอ่ะ
อีหมากฝรั่งที่พ่นไป
กินได้ป่ะ
กินไม่ได้ ไปได้แล้ว ไอ้โสโครก
หน้าพี่แก ยียวนจริงๆ
เชิญ
โอ้ เป็นไงเจอสบู่เด็ดตอเข้าไป นี่น้องเด็กน้องเด็ก ฉลาดมากลูก หัวฟาดพื้นไปเลย เอ
เช็ดทุกพื้นผิว
อ สกปรกขนาดนี้ก็ต้องเช็ดแล้วแหละแหมแต่ละอย่างที่ทำ
ฆ่าเชื้อโรค ขจัดสิ่งสกปรก โสมม
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโฆษณาทั้งหมดนะครับบอกเลยว่าเป็นโฆษณาเดตตอลที่ต้องดูจนจบเหมือนเวลาเราดูซีรีส์ครับเราจะได้รู้บทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวว่าเป็นอย่างไรซึ่งส่วนตัวผมนะฮะผมชอบ acting ของน้องเด็กมากแถมน่ารักมากๆด้วยนะส่วนคุณพี่เจ้าของบ้านก็แสดงเป็นธรรมชาติมากและที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือคุณลุงนักการเมืองนะฮะ ยี้ได้ใจจริงๆในชีวิตจริงเนี่ยไม่รู้ว่าบ้านหรือประเทศจะสะอาดก่อนกันนะครับถ้ารอประเทศสะอาดไร้นักการเมืองที่โกงกินทุจริตคอร์รัปชัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เมื่อไหร่ครับขอบ้านตัวเองสะอาดก่อนก็แล้วกันทุกคนไปดูกันต่อได้ที่ แฮชแท็ก ถึงเวลาเดตตอลในแคปชั่นได้เลยนะครับ